คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผมคลิปนี้นี่ครับผมเป็นเราก็อยู่กันใน map Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครอย่าง Godly ตัวใหม่นะครับผมเป็น Godly นี่เลยครับผมจากโจโจ้นะครับ ตัวละครอย่างโจนี่นะครับโจนี่ Infinite Spin นะครับเป็นระดับ Godly เนาะตัวละครนี้เรามาดูกันนะครับก็จะเป็นตัวที่ตีไฮบริดนะครับผมจริงๆตัวเขาเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะแต่ว่าพอดีว่าเจ้าของ ID เนี่ยเขาสุ่มได้ตัวของโอมนิเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะเป็นตัวที่ตีกายภาพนั่นเองนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ย3ล้านนะครับวงการโจมตี 45 แล้วก็ cooldown เนี่ย2วินะครับ buff รีวิวเนี่ยก็จะเป็นอวตารนะครับผมแล้วก็จะมี soul ของ Soul of Super Strength ด้วยนะครับ ในส่วนของ leader ของจอห์นนี่เนี่ยตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวของฟรีเลนนะครับแต่ฟรีเลนจะเป็น type ของ magic เนาะก็คือตีเวทนะครับแต่ตัวละครอย่าง จอห์นนี่นะครับเขาจะเป็นตัวละคร type ตีกายภาพนั่นเองนะครับก็คือจะบวกตามกายภาพในทีมเนาะถ้าบวกเยอะเขาก็จะ buff ให้ตัวของจอห์นนี่นะครับแล้วทีเนี้ยตัวกายภาพที่อยู่ในทีมเราเนี่ยก็จะบวกโดนบวก damage อะไรประมาณนี้นะครับผมตัวกายภาพที่อยู่ในทีมก็จะได้แบบบวก 10% บวก 5% ในส่วนของระยะ 10 แล้วก็ damage 5 แต่ว่าถ้าในทีมเรามีกายภาพเยอะตัวก็จะบวกให้กับจอห์นนี่เนี่ยตัวละ 5% ในส่วนของระยะแล้วก็ damage 2.5% นั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับฟรีเลนเลยเนาะโอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วน skill tree เรามาดูกันหน่อยเนาะ skill tree อัพตันแล้วเป็นสาย critical นะครับแล้วก็ตัวของ blessing อ่ะอันนี้แบบเปล่าๆเนาะ นี่อันนี้ก็คือแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของ ตัว blessing นั่นเองนะครับส่วนวิธีการหาเนี่ยผมทำคลิปแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะลงหลังจาก รีวิวตัวละครครบนะครับผมเนาะ แล้วก็ ID นี้นะครับผมเป็น ID ของเดลนะครับผมขอบคุณ ID มากเลยนะครับผมที่ส่งรหัสมาที่ส่งมาให้รีวิวเนาะขอบคุณครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน map กันนะครับผมว่าตัวละครอย่างโจนี่ Godly นะครับผมตัวละครใหม่เนาะจะเก่งยังไงนะครับผมไปสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผม ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับตัวละครอย่างโจนี่เนี่ยผมมีค่าวางอยู่ที่ 900 วางถูกมากนะครับ การเอฟเฟกต์การโจมตีจะเป็นแบบนี้คือต้องบอกก่อนว่าโจนี่มี 2 ตัวนะครับมีโจนี่แล้วก็มี ตัวของ stand นะครับซึ่งมันเป็น stand ประเภท summon นะครับ ผมบอกเลยนะว่าโกงมาก <laughs> โกงมากแล้วดู damage มันดิ <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้เนี่ยผมทักเนี่ยตอนนี้มันเป็น Act 4คือถ้าใครมีทักคือถ้าใครมีจอห์นนี่แบบเพิ่งทำจอห์นนี่มาเสร็จๆร้อนๆเลยนะครับคุณจะได้ทักแบบเวอร์ชั่นจิ๋วก่อนนะครับใครที่ ดูโจโจ้เนี่ยก็จะรู้ว่า ทักเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่มันจะมี Act 1ถึง Act 4ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือเจ้าของ ID เนี่ยเขาเอาไปเล่นก่อนนะครับแล้วพอเอาไปเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการเติบโตเนาะกลายเป็น Act 4เนี่ยพอมันเป็น Act 4เนี่ยเหมือนมันจะเป็นแบบถาวรเลยนะครับมันจะไม่กลับไปเป็น Act 1นะเวลาเริ่มเกมใหม่นะครับอันนี้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรยังไงนะครับแต่ตอนนี้มันเป็น Act 4มันก็จะมีผลกับของโจนี่เนี่ยผมที่ ในส่วนของ passive อะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมตัวของโจนี่เนาะมี passive อะไรยังไงนะครับ passive แรกเนี่ยผม growing reserve เนี่ยตัวละครนี้เนี่ยผมมันจะมีผลตาม base พื้นฐานเนาะก็คือเป็นการ buff ให้ตัวเองนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับผมถ้าเกิดมาเป็น Act 1จริงๆเนี่ยตอนนี้ถ้า Act 4อยู่แบบถาวรทุกคนไม่ต้องไปสนใจ Act 1ถึง Act 3เลยเว้ยเรามาดู Act 4กันเลยแต่เราจะบอกก่อนว่า Act แต่ละ Act เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับผมก็คือ Act 1เนี่ยผมมันก็จะเป็นการลบ cooldown เนาะ 5% Act 2 10%เนี่ย Act 3เนี่ย 15% เนี่ยผมแล้วก็ damage โอ้ยลืมข้าม Act 1เนี่ยก็คือลบ cooldown นะ 5% Act 2เนี่ยลบ cooldown 10% บวกระยะ 5% บวกระยะบวก damage 5%เนี่ย Act 3ลบ cooldown เนี่ย 15% บวกระยะ 10% บวก damage 10% นะครับ Act 4เนี่ยลบ cooldown 20% บวกระยะ 15% บวก damage 15% แล้วก็ จะทำให้จอห์นนี่เนี่ยไม่โดน stun นะครับแล้วก็จะทำในส่วนของทำให้เนล damage เนลเนี่ยแรงขึ้น 10% นะครับ โอ้ซึ่งอันต่อมาเนี่ยผมทุกการโจมตี 3 ครั้งเนี่ยผมที่โจมตี 3 ครั้งเนี่ย3ครั้งต้องตีศัตรูตัวเดิมเนี่ยผมจะทำให้โดนสถานะตามนี้เนี่ยผมต้องตีตัวเดิมนะอ่ะสถานะตามนี้ก็คือถ้าเป็น Act 1ถึง Act 2เนี่ยก็จะทำให้โดน damage ก็คือจะโจมตีครั้งถัดไปครั้งที่4เนาะก็จะตี damage 20%ของ damage ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยผม Act 3เนี่ยผมก็คือจะทำ damage 35%การโจมตีครั้งที่4เนาะแล้วก็จะทำให้ตีติด slow แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 15%จากจอห์นนี่เนี่ยผมเป็นเวลา 15 วินั่นเองนะครับต่อมา Act 4เนี่ยผม Act 4เนี่ย จะทำให้ตีติด stun นะครับผมแล้วก็ทำให้ทำ damage แรงขึ้นครั้งที่ 4 100%นะครับสมมติคุณตีครั้งที่3เนี่ย5ล้านใช่ไหมครับครั้งที่ 4 คุณตีไปเลยครับก็คือเอา 5 ล้านไปบวกอีก 100%ก็เท่ากับว่าคุณตี 10 ล้าน ซึ่ง damage ดีมากเนี่ยครับบอกเลยถ้าตีแต่โจมตีสตีตัวศัตรูตัวเดิมๆอะเนาะทีนี้ยังไม่พอครับไม่สนธาตุด้วยเนี่ยครั้งที่ 3 นะโจมตีแบบไม่สนธาตุคุณจะเป็นธาตุอะไรก็ตามเนี่ยผมไม่สนธาตุเนี่ยตีเลย นะครับต่อมาก็จะเป็นการทำ damage 10%ทุกๆ 1 วิเป็นเวลา 5 วิ แถมทำให้ตีติดชาร์จหลังจากไอตัว skill 5 วินี้หมดเป็นเวลา 5 วิอีกต่างหากนะครับ 10%นะครับทุกคนลองคิดดูถ้าสมมติอัพตันอ่ะสมมติ damage 1 1B เนาะ 10%ของ 1B คือ 100M ถูกไหมครับ 100M เนี่ย ตี 5 วิเท่ากับคุณตีแล้วนะ 500M เนี่ยครับ damage มันดีมากเลยนะ แต่ไม่พอยังทำให้ตีติด shade ด้วยนะครับ ไอ shade เนี่ยก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยครับโดน damage critical แรงขึ้น 10%เนาะแล้วก็ทำให้โดน damage เหมือนจะทำให้โดน damage critical เพิ่มอีกนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ประมาณเนี้ยเหมือนเกี่ยวกับ damage critical อะไรอย่างเงี้ยครับติดเป็นเวลา 5 วิ นะครับอ่ะต่อมาโอ้นี่แค่ passive แรกก็ยาวขนาดนี้แล้ว <laughs> passive ต่อมาเนี่ยผม Golden Nail เนาะก็คือตัวของจอห์นนี่เนี่ยสรุปง่ายๆเนาะจอห์นนี่เนี่ยจะมีตัวของ nail nail เนี่ยก็คือถ้าทุกคนดูอนิเมะเนาะมันจะเป็นการเหมือนปล่อยกระสุนเล็บออกไปนะครับกระสุนเล็บเนี่ยคือเมื่อวางปุ๊บเนี่ยเขาจะมี 10 nail นะครับเรามาดูกันครับผมว่า nail แต่ละ act เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ถ้า act หนึ่งเนี่ยก็คือ nail เนี่ยจะยิงทุก ๆ 20 วิต้องบอกก่อนว่า nail กับการโจมตีธรรมดาเป็นการโจมตีแบบแยกกันนะครับ nail โจมตีอีกแบบหนึ่ง การโจมตีธรรมดาก็โจมตีอีกแบบหนึ่งเท่ากับว่าจอห์นนี่เนี่ยมีการโจมตี 2 ครั้ง นะครับอ่ะ act แรกเนี่ย nail เนี่ยจะโจมตีทุก ๆ 20 วิแล้วก็จะ generate nail ขึ้นมาทุก ๆ 15 วิหมายความว่า nail เนี่ยไม่มีทางหมดแน่นอนเนี่ยต่อมา act 2ก็จะทำจะเป็นการโจมตีทุก ๆ 17 วิแล้วก็ generate ทุก ๆ 12 วินะครับต่อมา act 3ก็ทำปล่อย 13 วิแล้วก็ generate 10 วินะครับ act 4เนี่ยครับสุดโกงนะครับปล่อยทุก ๆ 10 วิครับ generate 7 วินะครับก็คือ nail เนี่ยไม่มีวันต่ำกว่า 9 แน่นอนนะดูจากลักษณะแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยผมตัวของ passive สุดท้ายนะครับ Passive สุดท้ายนี่ครับผมอันนี้คือ เนลเนี่ยผมเมื่อเนล active เนาะจะทำ damage 40%นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนพื้นฐาน 40%เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับถ้าอัพตันเนี่ย damage 40% เนลเนี่ยถือว่าบวก damage เยอะมากเลยนะ ไม่พอนะครับยังมีตัวของตัวไอแอคนี้ช่วยด้วยนะครับ อ่ะเมื่อเนลนะครับโจมตีจะเกิดผลอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็น act 1เนี่ยผมจะเพิ่มในส่วนของ Blood นะครับแล้วก็จะทำ damage เนี่ยผม 15%ของ damage ปัจจุบัน ซึ่งเราต้องเอา damage 15%ของปัจจุบันนะครับไปบวกกับตัวของ Blood ที่ Blood เนี่ยบวก damage 140%เราก็ต้องไปหาค่าความอะไรนู่นนี่นั่นอีกเนาะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าเท่าอันนี้คือความที่ผมคิดเนาะถ้าอันนี้ผมยกตัวอย่างแบบ sample sample ก็คือ 15%ของ damage ปัจจุบันเราก็แค่ไปหา damage ของปัจจุบันเนาะอย่างเช่น damage 1 1B damage 15%ก็ 150 ล้านอะไรอย่างนี้150 ล้านเนี่ยเราก็ต้องเอาไปบวกกับ 140%ก็จะได้ damage ของ Blood นั่นเองซึ่งแรงมากเนี่ยก็แรงพอสมควรก็อาจจะไม่ได้แรงเท่า damage หลักแต่ก็แรงอยู่นะครับอ่ะต่อมา Act 2ก็ทำให้ตีติด Blood นะครับผมของ damage 25%ปัจจุบันแล้วก็ทำให้ตีติดตัวของกระดูกหักนะครับต่อมา Act 3เนี่ยผมก็จะเป็น Reverse Movement ซึ่ง Reverse Movement ก็คือการทำให้ถอยหลังนั่นเองเนี่ยเป็นเวลา 3 วิแล้วก็จะทำให้ตีติด Hammerhead ของ damage ปัจจุบัน 30%นะครับนี่ส่วน Act 4นี่ครับผมยังไงมันติดเราสนใจแค่ Act 4อยู่แล้วติดถาวรนะครับ Act 4 Reverse Movement เป็นเวลา 6 วิก็คือทำให้เดินถอยหลัง 6 วินะครับแล้วก็ทำให้ตีติดในส่วนของ Hammerhead ของ 35%ปัจจุบัน damage 35%ของปัจจุบันเนาะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 10%จากจอห์นนี่นะครับสูงสุดเนี่ย50นะครับ50%นะ cap นะครับเป็นเวลา 30 วิไม่พอนี่ครับผม เนลอันนี้ยังสามารถลดเลือด 2%ของ damage ปัจจุบันได้นะครับสูงสุดที่ 200B ซึ่งโคตรแรง แรงมากๆ แรงมาก คุณแค่คุณคิดดูนะ แค่คุณเริ่มต้นมาเป็น Act 4เนี่ย อะไรหลายอย่างมันก็โกงแล้วจริง เนี่ยพอวางปุ๊บเนี่ยเผลอๆเนี่ยมันไม่ได้ตีแค่ 5 ล้านนะครับ อาจจะตีอยู่ประมาณ 20 ล้านเนี่ยครับ20ถึง30 ล้านเลยนะ แล้วตี 1.9 วิผมถามจริง คุณเอามาให้ใครเล่นเนี่ย ดูแม่งโกงชิบหายเลย เออ อ่ะ ต่อมาเราก็อันนี้เรียบร้อยเกี่ยวกับ passive เนาะเรายังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ เหมือนจะจบ เรามี truck ครับ นี่ ตัวละคร Stand ของเราเนี่ย Stand เนี่ย <laughs> พี่น้องเอ้ย passive Stand แม่งโคตรเยอะเลย <laughs> อุ้ย ถามจริง <laughs> อ่ะ Stand เนี่ยผม Max Evolution เนาะเมื่ออัพตันเนี่ยผม Max 4เนาะจะเกิดผลดังนี้นะครับผมก็คือจะบวก damage 35%บวกระยะ 15%แล้วก็จะทำให้จอห์นนี่เนี่ย damage แรงขึ้น 15%แล้วก็ระยะเนี่ยครับผม ทีนี้ก็จะทำให้ปลดล็อก 3 อัปเกรดเนาะฮะยังมี 3 อัปเกรดอีกเหรอ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อมา Infinite Spin นะครับผมก็คือเมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยผมจะเพิ่มในส่วนของ Infinite Spin นะครับเอ้ย Infinite Spin เอฟเฟกต์ใหม่เหรอ แล้วก็จะทำให้ตัวของจอห์นนี่เนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูอีกครั้งนะครับผมแรงขึ้น 25%เนาะทีนี้ก็เมื่อ mark เนี่ยครับจะ ฮะเมื่อศัตรูโดน mark เหรอ แล้วออกจากระยะของตัวละครนี้เหมือนประมาณว่าเพิ่มไอตัวของ Infinite Spin เนี่ยมันจะเป็นการ mark นะครับแล้ว ทีเนี้ยไอตัวที่โดน mark เนี่ยผมพอออกจากระยะเนี่ยมันก็จะโดนผลตามนี้เนาะก็คือจะทำให้โดน damage แรงขึ้น 3%ทุกๆวินะครับผมแบบถาวรนะครับโอ้ยถือว่าเก่งนะ แล้วก็จะทำให้เดินถอยหลังเนี่ยผม 15 วินะครับแล้วก็โดนแค่ครั้งเดียวนะ one global เนาะทีนี้ต่อมาเนี่ยผมจะทำให้โดนในส่วนของ Despair แบบถาวรหลังจากที่ออกจากระยะเนี่ยเป็นเวลาเหมือนแบบเป็นเวลา 60 วิประมาณนั้น แต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะครับผม ต่อมาเนี่ย Dark Determination นะครับผม หลังจากที่จอห์นนี่เนี่ยผมฆ่าศัตรูไปแล้ว 30 ตัวโดยที่ ศัตรูพวกนั้นนะมัน mark นะครับผม mark ไอเนี่ยเนาะ mark ตัวของ Infinite Spin เนี่ยผม อ่ะมันก็จะเกิดผลตามนี้เนี่ยผมตัวละครที่แข็งแกร่งเนี่ยผมที่อยู่ใน map นี้ครับจะทำให้ Regret of Protection หรอ มันคืออะไร อ่ะมันเหมือนมันจะเป็นการโจมตีได้เรื่อยๆ ใช่ไหมหรือยังไง เหมือนแบบประมาณว่าอยู่ที่ไหนก็โจมตีได้อย่างเงี้ยหรออ่ะเดี๋ยวผมขอ สักครู่นะครับ ก็เหมือนกำหนดเป้าหมายหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดโจมตีแต่ละครั้งโดยไม่คำนึงถึงตำแหน่ง อ๋อ สามารถโจมตีต่อให้อยู่ที่ไหนก็โจมตีได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย ถือว่าดีมากเลยนะ <laughs> เออ อันนี้นะครับ ต่อมาถ้าศัตรูที่แข็งแกร่งนะครับผมอยู่ใน AOE นะครับจะทำ damage แรงขึ้น 50%นะครับผม โอ้ ก็โอ้ยโอ้โหทำไมมันโกงอย่างวะ เอ้ยแต่ละ passive นี่มันโกงมากเลยนะ อ่ะ ต่อมาหลังจากที่ตัวละครที่แข็งแกร่งเนี่ยผมใน map เหมือนประมาณว่า อยู่ใน map เนาะ10 ครั้ง เนี่ยผมก็จะทำให้เข้าในส่วนของ Dark Determination เนาะเป็นเวลา 60 วิก็คืออันนี้หรือเปล่า อ๋อ เหมือนประมาณว่าติดอันนี้ทีนึงแล้วก็ติดอันนี้ทีนึงอย่างเงี้ยเหรอ หลังจากที่เข้าในส่วนของ Dark Detonation เนี่ยผมก็จะเกิดผลดังนี้เนี่ยก็คือบวก damage 30%ระยะ 30%แล้วก็ลบ cooldown 10%นะครับ ทีนี้ทุกการโจมตี 3 ครั้งเนี่ยผมจะทำให้enable vortex Fortfury อันนี้ Fortfury คืออะไร แป๊บนึงนะครับ เหมือนประมาณว่าจะทำให้โดนตัวของ Unstable Vortex อย่างรุนแรงเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ต่อมาจะเพิ่มในส่วนของ Infinite Spin Damage เนี่ยครับผมแรงขึ้นเนาะ จาก 13%เป็น 15%นะครับ 3%อ๋อตรงเนี้ยเหรอ เนี่ยเหรอ โดนถาวรเนี่ยเหรอ โอ้โห 3%เป็น 15% โอ้โห แล้วคือ passive แบบยาวเป็นหางโอ้โห อ่ะ ต่อมา N อ๋อ นี่ไง Unstable Vortex มันคืออันนี้นะครับ Unstable Vortex เนาะก็คือเมื่อจัดการศัตรูถ้าตัวละครนี้ไม่ได้จัดการศัตรูเหมือนเป็นการโจมตีแบบ 3 ครั้งบวกเนาะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าหมายถึงยังไงนะ ก็จะทำเมื่อโจมตีเนี่ยก็จะทำให้ตีติดในส่วนของไอ้ unstable ทันทีเนาะแล้วก็ศัตรูที่อยู่ในระยะนี้ผมจะโดน damage เหมือนโดนแรงขึ้นเหรอ 30%ของ damage ปัจจุบัน ทุกๆวิ โอ้เหมือนโดน damage แหละเหมือนโดน damage 30%ของ damage แบบปัจจุบันเนาะทุกๆวินั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากจัดการexport expired ตัว หมดอายุหลังจากหน่วยนี้เอาชนะศัตรูได้เหรอ อ๋อหมายถึงว่าไอตัวของ 30 อันเนี้ยมันจะหมดก็ต่อเมื่อศัตรูตายนั่นเองนะครับอ๋อแปลว่ามันทำ damage ได้เรื่อยๆเลยนะอย่างนี้ นะครับต่อมาเมื่อทุกๆการ kill เนี่ยผมจะเพิ่มในส่วนของ Infinite Spin Johnny Damage Boost เนี่ยครับผม 2.5% สูงสุดที่ 25% Infinite Spin เหรอ มันไปบวกตรงนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โห เอออ่ะอันนี้คือจบไปแล้วนะครับ อันนี้คือการรีวิวตัวละครหรือเรามาอ่านเรียงความกันครับเนี่ย ต่อมา Wormhole Collapse EX เนี่ยครับก็คือเมื่อมีศัตรูที่เป็น Special Type เนาะก็คือเป็นแบบ type ประเภทพิเศษที่เข้ามาในระยะ 70%ของระยะปัจจุบันนี้ครับไอระยะ 70%เนี่ยเหมือนน่าจะเป็นอันนี้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ น่าจะมั้งครับ น่าจะใช่แหละดูเนาะ ก็จะทำให้เกิดผลดังนี้เนี่ยผมนั่นก็คือจะโดนเอฟเฟกตัวของ Instingus เนี่ยเป็นเวลา 10 วิ แล้วก็จะ re-reply ก็คือจะ ทำให้โดนซ้ำอะเนาะ Instingus เนี่ยExtingus เนี่ยทุกๆ 30 วิในระยะนะครับ ทีนี้ทำ damage 100%ของ damage ปัจจุบันของ unit นี้เนี่ยผม ทุกๆฮะ ทุกๆวิเหรอ เป็นเวลา 5 วิ โอ้โห เฮ้ย อันนี้โกง อันนี้โกงจริง ถ้าเข้ามา โอ้ย โกง โกงเกิน อ่ะ ต่อมาเนี่ยผมหลังจากผ่านไป 5 วิเนี่ยผมจะทำให้โดน damage แรงแบบถาวรเนาะ 15%จากจอห์นนี่เนี่ยผม Golden Nail ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ <laughs> มัน นี่อันนี้คือจบแล้วนะครับต่อมาเรามาดู damage ของเขากันนะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึง skill กดอีกนะ อันนี้ยังไม่พูดถึง skill กดอีกนะเรามาดู damage กันครับ เริ่มต้นตามนี้เนาะอันนี้ลด cooldown อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับไปอัปเกรดไปครับผม เอฟเฟกต์การโจมตีก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นลาย AOE เนาะแล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้เลยระหว่างมันทำอะไร เหมือนจะเป็นการปล่อย spin นั่นตรงนี้นะเห็นไหม skill ของจอห์นนี่เนี่ย อันนี้มันเป็นของ ตัว Stand เนาะ เอาไปเลยครับเปลี่ยน skill ครับนี่ตามนี้เลยเนี่ยครับ เป็น Circle AOE ประมาณนี้เนี่ยครับ ไหนดูเลยสิมีเอฟเฟกต์ปะ คือเหมือนจะไม่ได้ทันได้ต่อยด้วยซ้ำนะไม่ได้ทันได้โจมตีอ่ะก็เอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีอะไรเนาะเราก็สังเกตยากนิดนึงนะครับ โอ้มี skill กดเพิ่มมานะครับหนึ่ง skill แล้วนะครับอ่ะอัพไปครับผมสอง skill แล้วนะครับก็ค่าอัพทั้งหมดนะครับใช้อยู่ประมาณ 1 ล้านนะครับผมเนาะแล้วก็มี skill กดเพิ่มมานะครับ skill กดอันแรกเนี่ยผมจะเป็น Herbal Tea เนี่ยผมเมื่อกด skill นี้ผมจะทำให้ buff ตามนี้เป็นเวลา 60 วิเนี่ยผมอย่างแรกเนี่ยก็คือจะลด cooldown ในส่วนของ Golden Nail 3 วินะครับแล้วก็ Nail Meter เนี่ยจะ ไม่ลดเลยนะครับก็คือจะไม่มีวันลดเลยนะ แล้วทีนี้ก็จะบวก damage 15%บวกระยะ 20%แล้วก็ Nail เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 50%จากปกติ 40%นะครับ อันนี้ skill แรกนะ เออ อ่ะต่อมาในส่วนของ Wormhole เนาะ Wormhole เนี่ยก็จะ เมื่อกด skill จะเป็นการเลือก Area ก็คือเหมือนเลือกพื้นที่ในระยะสำหรับจอห์นนี่แล้วทัก teleport ได้เหรอ โอ้ ต่อมาเนี่ยผมเมื่อ skill นี้ทำงานเนี่ยผม ทำงานแบบอัตโนมัติเหรอจะ skip this effect ก็คือจะข้ามเอฟเฟกนี้ไป นี่ครับหลังจากที่ teleport หรือว่าทำแบบ auto เนาะก็คือจะทำ damage แรงทำ damage แรงขึ้นเนาะ150%ในระยะนะครับเอ้ยไม่ใช่ทำ damage แรงขึ้นสิเหมือนทำ damage เลยเนี่ยผม150%ในระยะ นะครับแล้วก็จะลบ 35% enemy speed ก็คือเป็นการslow นะครับผม 30 วินะครับแล้วก็จะ knock back ศัตรูเนี่ยผมก็เป็นการทำให้เดินถอยหลังเนาะ5วินะครับแต่ว่ามันต้องแต่ถ้าเป็น X 4ก็จะ 10 วินะครับถ้าศัตรูเนี่ยผมออกจากระยะนะครับผมโดยที่ยังโดน slow อยู่นะครับ slow เนี่ยก็คือต้องเป็น slow ของ ability นี้เท่านั้นนะครับผมจะทำให้โดนในส่วนของ Effect Mutilate ของ Truck นะครับผมก็คือจะเป็นเอา damage ของ Truck เนี่ยมาบวกกับตัวของ Mutilate อีกทีหนึ่งก็จะได้ damage ออกมานะครับ <laughs> ทำไมมันดูเยอะจังเลยฮะอ่ะทีนี้ผมลืมพูดเรื่อง damage ตอนอัพตันเนาะ damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ 500M นะครับระยะ 150 cooldown เนี่ย 3 วินะครับ ทีนี้เราลองก่อนที่เราจะไปกด skill เหมือนมีเหมือนเจ้าของ ID เขาบอกว่า ตัวของ ของจอห์นนี่เนี่ยมันจะมี skill กดอยู่ 3 ตัวนะครับก็ ไม่ใช่ 3 ตัวเด็ด3 skill นะครับผมแต่ว่าต้องอัพตัวของ ไอตัวอย่าง อะไรนะ stand ของเขาก่อนนะครับอ่ะเรามาดูของ stand ของเขาก่อนนะครับ damage เริ่มต้นตามนี้เนาะ20 กว่าล้านเลยนะ <laughs> ตี2วิ โอ้โห อ่ะอัพตันแล้วนะครับผมจะเป็น skill กดนะครับผมนั่นก็คือชิวมิมี skill ชิวมิมี <laughs> ขำว่ะแบบว่าใครเคยได้ยินเสียงจะรู้เลยว่ามันร้องไงโอ้โห damage 1.1B ระยะ127ตี3วิ ให้ใครเล่นวะนี่แค่ stand มันนะเนี่ย โอ้ โห นี่แค่ stand มันนะ แล้วจะบอกก่อนว่าไอ้ buff ที่ผมรีวิวเนี่ยมันเป็น buff อวตารแล้วก็เป็นโอมนี้มันไม่ใช่กิจแล้วก็ถ้วยทองนะ มาทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวของการกด skill เนาะเมื่อตัวละครอย่าง พักนี้ผมกด skill นี้ครับจะเพิ่มเอฟเฟกในส่วนของ Infinite Spin ใส่ศัตรูทั้งหมดในระยะนะครับแล้วก็จะทำให้เข้าโหมดในส่วนของ Dark Detonation ทันทีนะครับผมเป็นเวลา 60 วิทีนี้ในส่วนของ Unstop Vortex เนี่ยก็จะทำให้ Active ทันทีหลังจากโจมตีแบบโดยที่ไม่ได้ฆ่าหรอ อันนี้ผมไม่รู้เนาะว่ามันเป็นยังไงนี่ครับเดี๋ยวเรากดชูมีมีไปก่อนแล้ว เฮ้ยมีแบบเอฟเฟกอะไรไหมชูมีมีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราผมเปิดก่อนนะ เฮ้ย เมื่อกด skill จะเกิดอะไรขึ้นอ๋อเป็นเข้าโหมดไอ้ Dark Detonable เนาะ โอเค ต่อมาก็ตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากด skill ของตัวอย่างไอ้นี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ โอเค damage ตามนี้นะทุกคนนี่ อ๋อฮะ อุ้ย Tear Energy เหรอ Tear Energy อ๋ออ่ะต่อมานะครับ Wormhole เนาะ อุ้ย <laughs> เฮ้ยมัน warp ได้ โอ้ โห warp ได้ ผมสามารถ warp จอห์นนี่มาอยู่ตรงนี้ได้ทุกคน <laughs> เดี๋ยว แล้วการโจมตีอ๋อนี่การโจมตีของจอห์นนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เอาเรื่อง เดี๋ยวนะแล้วมัน warp แบบ automatic ได้หรอเดี๋ยวผมลองเปิดแบบ automatic นะผมกดคูณ3นะ มันสามารถ warp automatic ได้ไหมเพราะมันบอกว่ามัน skill นี้สามารถ automatic ได้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ Automatic ได้ด้วย เป็นไงเป็นไงอ่ะ40วิ40วิเออทีนี้จอห์นนี่เนี่ยมันยังมีความเก่งอีกครับ คือทุกคนต้องรู้ก่อนว่าตัวจอห์นนี่เนี่ยมันเป็นธาตุพืชเนาะเอ้ยไม่ใช่ธาตุพืชมันเป็นธาตุน้ำเนาะการที่จะตีเอาธาตุน้ำเนี่ย ไปตีตัวของ เฮ้ย automatic ไหม automatic แล้วมันไปไหนต่อ อ๋อมันไม่ได้ไปไหน อ๋อเหมือนมันไอ้นี่เฉยๆถ้าเราจะกด warp เดี๋ยวเราต้องกดเองอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะพูดก่อนว่าคือตัวของ จอห์นนี่เนี่ยจอห์นนี่มันจะเป็นตัวที่ชนะธาตุพืชถูกไหมครับเอ้ยชนะธาตุไฟเนี่ยครับจอห์นนี่เนี่ยเป็นธาตุน้ำที่ชนะธาตุไฟเนาะแต่ทีนี้มันจะมีอีก mechanic หนึ่งครับที่คล้ายๆกับแอสตายูโนนะครับผมนั่นก็คือ ถ้าเราเอาไจโรมาไว้ในทีมนะครับแค่ไว้ในทีมไม่จำเป็นต้องเอาไจโรวางในทีมเออไม่จำเป็นต้องเอาไจโรวางใน map เลย นี่ครับผม นั่นก็คือ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเอาวางดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีเพิ่ม passive ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็คือตัวของไจโรเนี่ย เดี๋ยวผมดู passive นี้ อันนี้ผมข้ามมายังไม่ได้รีวิวตัวโจนี่ไจโรเลยนะ ก็คือถ้า ไจโรอยู่ในทีมเนาะจะทำให้จอห์นนี่เนี่ยผม ทำ damage ใส่ธาตุน้ำด้วยกันเองเนี่ยผมปกติแล้วเนี่ยธาตุน้ำใส่ธาตุน้ำจะทำ damage แค่100%เนี่ยผมก็คือ damage ปัจจุบันนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้ถ้ามีไจโรจะทำ damage 300%นะครับหมายความว่าเขาจะชนะธาตุอยู่2ธาตุครับนั่นก็คือธาตุน้ำด้วยกันเอง แล้วก็ธาตุไฟเนาะธาตุไฟเป็นทั้งหมดก็2ธาตุนะครับทีนี้ยังไม่พอครับเขาจะไม่แพ้ธาตุพืช เท่ากับว่าเขาไม่แพ้ธาตุอะไรเลยครับตอนนี้ถ้าเขามีไจโรในทีมเนี่ยไม่แพ้ธาตุอะไรเลยครับก็คือปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะเอาธาตุน้ำไปตีธาตุพืชเนาะก็มันตีไม่ได้มันจะตีเข้าแค่ 33% ของ damage ปัจจุบันนะครับแต่ทีนี้พอมีไจโรเข้ามาปุ๊บจอนนี่ก็จะตีแบบ 100% โดยที่ไม่แพ้อะไรเลยนะครับอ่ะต่อมาทีนี้พอมีตัวนี้เนาะก็จะทำให้ตัวของจอนนี่แล้วก็ไจโรเนี่ยบวกระยะ 25% แล้วก็จะทำให้ตัวของจอนนี่จากปกติแล้วเนี่ยจอนนี่จะมีการ generate nail ตัวของนิ้วเนาะไอ้ passive บนหัวตรงเนี้ย นะครับปกติเนี่ยจะ generate แค่1นะครับพอมีไจโรปุ๊บ generate 2ครับ แม่งคู่หูที่แบบโกงมากทุกคนถ้าทุกคนแบบอยากได้ทีมดีๆนะผมบอกเลยเอาจอนนี่อิจิโกะไจโรมันไปได้แทบทุกอย่างแล้วนะตอนเนี้ย นะครับนี่ยังไม่บวกกับว่าสมมุตินะ ผมอันนี้ผมคิดเล่นๆนะสมมุติว่าถ้าคุณเอาตัวของ อะไรนะ ตัวที่มันเป็นเรื่องจากบีดอะในเรื่องซัมเมอร์อะไออะไรนะ เธออะไรไอตัวนั้นอะที่มันทำให้ตีติดโซเอเคตอะครับ โอ้จะบอกให้นะตัวละครนั้นเอามา buff ให้จอนนี่อีกธาตุน้ำตีธาตุไฟแรงขึ้นอีก ฮาริเบลใช่ฮาริเบลโคตรโกง โกงแบบโกงโคตรเลยนะครับนี่อันนี้คือโดยรวมทั้งหมดของจอห์นนี่ทีนี้เดี๋ยวผมจะ สรุปให้ฟังนะครับผมสำหรับใครที่ข้ามวิดีโอมาดูตอนสุดท้ายเนาะเผื่อแบบมีคนข้ามมาเนี่ยเพราะว่า คลิปนี้น่าจะยาวนะผมน่าจะเกือบ30นาทีเลยนะครับอ่ะก็ ผมจะสรุปให้ฟังว่าตัวละครนี้เนี่ยผมเหมาะสำหรับการเป็น lead ที่เอาอิจิโกะไปได้นะครับเป็นเหมือนแบบเอาตัวของจอห์นนี่ไปเป็น lead เนาะแล้วก็เอาอิจิโกะไปนะครับทีนี้ถ้าอยากให้มันเก่งเราก็ต้องเอาตัวของไจโรไปด้วยไจโรก็ถ้าอยากให้มันเล่นได้ก็ไปหา buff ให้มันสักเป็น buff อวตารแล้วกันนะครับหรืออยากเอาสุดก็ buff กิจไปเลยเนี่ยเพราะว่าไจโรก็เป็นธาตุพืชเนาะ คือถ้าสรุปจริงๆเนี่ยตัวละครนี้มันเวอร์มากครับแล้วเก่งโคตรโคตรนะครับ damage ดีมากทุกคนลองดูสิครับนี่แค่ buff อวตารแล้วก็ Omni เนี่ย Omni ไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนธาตุเฉยๆ damage เนี่ยก็900ล้านตี3วิแล้วตัวของจอห์นนี่เนี่ยก็ ตี600ล้าน ประมาณ 500-600 ล้านเนี่ยครับตี3วิยังไม่บวกยังไม่รวมกับเนลแล้วก็ยังไม่รวมกับ passive ของเขาอีกนะครับเสียงมันอาจจะเนินๆหน่อยนะครับเพราะว่าพูดมาแบบเกือบ30นาทีแล้วนะ เสียงมันแบบไอ้นี่หน่อยนะเนี่ยเห็นไหม600ล้านอย่างเงี้ยดูทุกคนมันโกงมากเลยนะครับผมก็ถ้าผมแนะนำไปหาครับเก่งจริงเนี่ยเผลอๆเนี่ยอาจจะเก่งกว่าอิจิโกะด้วยซ้ำนะครับค่าวาง900เองเนี่ยครับผม ก็จะประมาณนี้ในส่วนของคลิปรีวิวตัวละครอย่างจอห์นนี่ที่โคตรจะยาวเหยียดน่าจะยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาแล้วเนี่ยครับผมก็ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เจอกันครับผม